สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ หลงนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นผู้ร่วมธุรกิจกับ UnileverLife นะคะ ในตำแหน่ง National Executive Business Partner นะคะ วันนี้ต้องถามผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านว่าอากาศที่บ้านของท่านดีไหมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เที่ยวทิพย์นะคะ เรียกได้ว่าเที่ยวทิพย์แต่วันนี้ค่ะ จะมาชวนทุกท่านนะคะ จุดประกายความฝันในวัยเยาว์ของเราสักนิดนึงนะคะ เป็นอย่างติ๊กไหมก็คือตอนเด็กๆค่ะ จะมีผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ชอบมาถามเรานะคะว่า เฮ้ยแบบหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไร โตขึ้นอยากทำอะไร โตขึ้นอยากเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมคะติ๊กเองเนี่ยตอนนั้นนะคะ ประมาณ สี่ห้า ขวบ ก็จะมีความฝันหนึ่งเลย เพราะว่าชอบดูโปสเตอร์ที่มันแปะตามที่ต่างๆ ชอบดูนิตยสารอะไรเงี้ยเรานึกถึงออกไหมว่าเราอะก็เป็นเด็กแบบที่อยู่ในครอบครัวที่มัน basic มากนะคะ เพราะฉะนั้นการขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเย็นสำหรับเรา เราก็จะบอกแม่ว่ามาม้ามาม้าเนี่ยติ๊กอะแบบอยากเที่ยวรอบโลกอะอยากเที่ยวเมืองนอกอะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแม่ก็ชอบพูดกับเราบอกว่าเออเดี๋ยวให้มาม้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ตอนเป็นเด็กเราก็เออเออได้ได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องไกลตัวแต่ยังคงความฝันนั้นตลอดเวลาเนาะ แม่ก็จะคอยบอกว่าเออตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจเรียนไปเรียนหนังสือดีๆสิ ไปเรียนคณะดีๆ ไปเรียนที่ที่มันดีๆ เราจะได้แบบไปเที่ยวเมืองนอกไงนะคะ ก็เป็นยังไงคะ เอนทานค่ะ เข้าแหมยุคเราใช่ไหมอายุสามสิบแปดนะคะ เป็นแก๊งที่ยังเอนทานอยู่ เข้าคณะไหนนะคะ อักษรศาสตร์จุฬา เพราะว่าอะไรคะ เป็นผู้หญิงฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ถ้าได้เป็นแอร์โฮสเตสจะได้เป็นยังไงคะ ได้เที่ยวทั่วโลก ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะ เรียนมัธยมก็เรียนศิลป์ฝรั่งเศส ไปเข้าเรียนคณะอักษรศาสตร์ ก็ฝันค่ะ อยากจะเป็นแอร์โฮสเตส อยากจะได้เดินทางรอบโลกนะคะ สุดท้ายนะคะ <laughs> ชีวิตไม่เป็นไปอย่างฝันค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เห็นผู้ชายที่ยืนข้างๆดิฉันไหมคะ ตอนรับปริญญานะคะ ก็คือเอ่อเราสุดท้ายค่ะ ติ๊กมามีสามีนะคะ เป็นข้าราชการตำรวจนะคะ หลังจากรับปริญญาได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นค่ะ ความฝันก็ยังต้องพับอยู่ เพราะว่าแบบเหมือนกับก็ต้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแต่งงานกันนะคะ แล้วก็ต้องเริ่มใช้ชีวิตครอบครัวละนะคะ ในตอนนั้นเนี่ย จากที่เราเคยจะคิดนะคะ ว่าเหมือนกับเฮ้ย จะไปเป็นแอร์ จะไปสอบอันนั้นอันนี้ ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตคู่ อยากจะมีชีวิตครอบครัว ความฝันนั้นน่ะยังมีอยู่ไหม ยังมี แต่ก็ต้องเหมือนกับ ต้องใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ออกห่างความฝันเราไปอีกแล้วนะคะ จนมาทำอะไรคะ ก็มาทำงานค่ะในอาชีพของ Organizer นะคะ แต่ก็เป็น Event Organizer ที่จัดอยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็เป็น Event Organizer ระดับประเทศก็จริง เดินทางทั่วประเทศค่ะ แต่แม้แต่ออกนอกตะเข็บชายแดนเนี่ย ก็ยังไม่มีปัญญาออกไปนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ทำงานค่ะเป็น junior อยู่ เงินเดือนเองเนี่ยต่อเดือนนะคะ เดือนหนึ่งเนี่ยหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท คือมันน้อยขนาดนั้นจริงๆนะคะ ก็เริ่มแบบพอเรามีครอบครัวค่ะ แล้วก็สามีเนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรนะคะ เราเองสองคนเนี่ยมาจากครอบครัวที่แบบว่าเป็นชนชั้นล่างเลยนะ <laughs> แบบว่าคือรายได้น้อยนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตกันเนี่ยอยู่ในแฟลตเล็กๆ สามีเงินเดือนหมื่นกว่าบาท ติ๊กก็เงินเดือนหมื่นกว่าบาทนะคะ ก็มาใช้ชีวิตกัน ท่านเชื่อไหมว่าจุดจุดนี้แหละเป็นจุดที่ติ๊กลืมความฝันติ๊กไปสนิทเลย นะคะ ไม่รู้คนทางบ้านเนี่ยเป็นอย่างติ๊กหรือเปล่านะ ที่ชีวิตครอบครัวนะคะ หน้าที่การงานรายได้ที่มันจำกัดมากๆเนี่ยมันปิดประตูความฝันเรา ถ้าใช่นะคะ ช่วยกันกดหนึ่งมารัวๆด้วยนะคะ แปลว่าชะตากรรมเดียวกันเนี่ยไหมคือมันเหมือนกับเฮ้ยอยากเที่ยวนะ แต่จะเที่ยวก็เป็นยังไงล่ะ แต่งงานปุ๊บมีลูกปั๊บค่ะ ติ๊กก็เนี่ยแหละ อยู่แฟลตเล็กๆนะ แฟลตตำรวจนะคะ เงินเดือนหมื่นกว่าบาท โอ้โห จะซื้อตั๋วเครื่องบิน ยุคนั้นนี่คือไม่มี low cost airline ถูกไหม การเที่ยวต่างประเทศเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะจะเที่ยวที่ไรคิดเลย เฮ้ย เก็บเงินไว้ ซื้อนมให้ลูกเนาะ พอคิดแบบอยากเที่ยวอ่ะ ท่านเชื่อไหม ติ๊กใช้วิธีการเที่ยวทิพย์ ไม่ต่างกับโควิดยุคนี้เนาะ ก็คือซื้อนิตยสารเพื่อนเดินทางนะคะ มาเปิดอ่านไปเรื่อยๆเนาะ ชีวิตก็จำกัดจำเขี่ยนะคะ คือพอจะเที่ยวจะเที่ยว เฮ้ย ต้องเก็บตังค์สิ เดี๋ยวลูกเราอ่ะ ก็จะต้องเข้าโรงเรียนนะ พอจะเที่ยวจะเที่ยว สามีสะกิดบอกว่า อืม อย่าไปเที่ยวเลย พี่ว่านะ เสียดายเงิน คำคำนี้มันตามหลอกหลอนทุกท่านหรือเปล่า คือคำว่าเก็บเงินไว้ใช้ทำอันนี้ดีกว่า เก็บเงินไว้ใช้ทำอันนั้นดีกว่า ชีวิตเรามีเรื่องที่จำเป็นกว่าในเรื่องของการเที่ยว ความฝันตรงเนี้ยนะคะ ที่คิดว่าจะไปเปิดโลกกว้างเนาะ ชีวิตเราอะเราเกิดมาทั้งทีอะเราไม่ได้อยากเห็นแบบสาทร เอ่อ บางแสนพัทยา พัทยา สาทร สาทร บางแสน บางแสน รามอินทรา ชีวิตเราเราไม่ได้อยากมีแค่เนี้ย แต่ในวันนั้นค่ะ จำเป็นจะต้องเหมือนกับแบบ เฮ้ย ก็มีความฝันนะ แต่ถ้าจะคิดว่าถ้าเราจะไปเที่ยว ไปเที่ยวคนเดียว โห รู้สึกผิดเลย ใช่ไหมคะ เอาเงินในบ้านเนี่ยไปใช้กับตรงนี้ หรือถ้าจะไปทั้งบ้าน เฮ้ย ใจใจเราไปทั้งบ้าน มันก็คือเงินเก็บที่หมดทั้งบ้าน และอย่านับภาษาแต่เงินเก็บเลยค่ะ นี่บัตรเครดิต นั่นนี่โน้นเยอะแยะเนาะ ก็ทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจเลยที่จะปิดตายประตูความฝันนะคะ จนมาวันหนึ่งค่ะ ที่บอกท่านเลยว่าเป็นจุดที่เขาเรียกว่า transforming life ของติ๊กอะคือเป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตติ๊กแบบทั้งชีวิตเต็มๆเลย เพราะว่าเพื่อนมาเยี่ยมตอนที่วันคลอดลูกนั่นแหละนะคะ แล้วเพื่อนเนี่ยก็คุยนั่นคุยนี่ จนเรารู้สึกว่า เฮ้ย Unilever เหรอ UnileverLife เหรอ เป็นยังไงนะคะ ก็เหมือนกับจุดประกายความฝันเรา แล้วสิ่งที่มันจุดแบบปิ๊งปิ๊งปิ๊งว้าวมากๆเลยเนาะ ใครบางคนเนี่ยถ้าเห็นเพื่อนมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมคะ เรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับแบบ เออแบบก็เป็นเรื่องของเขานั้นนี่โน้นใช่ไหมคะ แต่ท่านเชื่อไหมว่าเพื่อนอ่ะเอาอัลบั้มที่ไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์เบลเยียมกับ UnileverLife มาให้ติ๊กดูนะคะ ทำให้ติ๊กเกิดความรู้สึกยังไง เฮ้ยทำยังไงอะทำยังไงที่เราจะไปเที่ยวแบบเขาได้บ้างนะคะ กลายเป็นว่าติ๊กเองเนี่ยนะคะตัดสินใจค่ะ ขอเพื่อนที่จะร่วมธุรกิจกับ UnileverLife นะคะ ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งคลอดลูกเนาะ เพื่อนก็เลยบอกว่าโอเค เอาอย่างนี้มาศึกษาก่อน มาดูบริษัทก่อนนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาลงลึกค่ะ มาดูเอ๊ะ Unilever คือใครนะคะ UnileverLife เนี่ยเป็นยังไง ปรากฏมองย้อนกลับไป อ้าวตายละ ฉันทำงานอยู่ Event Organizer Unilever เป็นลูกค้านี่นา เป็นลูกค้าของเรา ก่อนหน้านี้เราอ๋อเรา run เกี่ยวกับแชมพูให้เขา เรา run งานอีเวนต์ผงซักฟอกนั่นนี่โน้นให้เขา เอ๊ะ เขาเป็นบริษัทที่ทำหลายแผนกนี่นา แล้วเขาคือใครนะคะ เขาเป็นหนึ่งใน ห้าร้อย บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้นะคะ เขาเป็นหนึ่งในร้อยแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ เขาผลิตบีทดอฟลักซันซิลซันไลโอ้โห เขาอยู่กับเราอะมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดอะแล้วนึกไหมคะ ก็เลยกลายเป็นว่าโหเปิดใจเลยยิ่งใหญ่มาก แล้วติ๊กถามเพื่อนว่า เธอแล้วฉันต้องทำยังไงต่อนะคะ เพื่อนบอกว่าเอาอย่างนี้ บริษัทเนี่ยได้เตรียมแพลตฟอร์มไว้รองรับติ๊กโหจริงเหรอนะ คือการจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ้ชักเริ่มกลัวแล้วมันต้องก้าวออกจาก comfort zone แต่เพื่อนบอกว่าด้วยนะคะ ด้วยการที่ Unilever เปิด UnileverLife ขึ้นมาเนี่ยเขาทำแพลตฟอร์มนะคะ ที่เจ๋งมากๆไว้รองรับเรา เฮ้ยแพลตฟอร์มคืออะไรนะคะ เพื่อนบอกว่า อ้าว คิดง่ายๆ ถ้าเธอจะทำธุรกิจ เธอต้องนึกถึงจะมีสินค้าอะไรมาขายถูกไหม ถ้าเธอจะทำธุรกิจมันก็ต้องมีระบบขนส่งระบบนั้นนี่โน้น เฮ้ยเธอจะทำงานยังไง เอาจ่ายรายได้คอมมิชชั่นยังไงใช่ไหมติ๊ก ถ้าเกิดเธอจะทำทีมชวนคนอย่างนั้นอย่างนี้ มาทำธุรกิจร่วมกันกับเธอ เธอต้องเตรียมงานเนี่ยเยอะมากใช่ไหม ทำเลที่ตั้งสถานที่สร้างแบรนด์ เออจริงนะคะ ก็ฟังเพื่อนเพื่อนบอกว่า ตอนนี้สิ่งที่ง่ายมากๆเลยนะ ก็คือติ๊กเนี่ยพาตัวเองเข้ามาศึกษาแพลตฟอร์มก่อน ว่าเขามีเตรียมอะไรไว้รองรับนะคะ อันที่หนึ่งเลยสินค้าสำคัญมาก ท่านว่าถูกต้องไหมคะ ถ้าใช่ช่วยกันกดสองรัวๆๆๆๆนะคะ ติ๊กก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้ค่ะ ติ๊กเข้ามาดูเลยว่า โอ้โห สินค้า โหตอบโจทย์เลย เบื้องต้นเลยก็คืออะไร เราเองเราอินกับสินค้า เพราะว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับความงามและสุขภาพ ไม่มีผู้หญิงคนไหนค่ะ ถูกไหมคะ ไม่อยากสวย ไม่มีผู้ชายคนไหน ไม่อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็ตัดสินใจ เออ สินค้าน่าใช้ มาศึกษาศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วทำยังไงอ่ะ เราทำธุรกิจไม่เป็น จบอักษรศาสตร์จุฬามา โอ้โห เลขเลิกฉันตกทุกวิชานะคะ เลขเนี่ย เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไร เขามีระบบเรื่องของการ coaching มีการสอนวิธีการทำธุรกิจอย่างละเอียด เขามีเรื่องของอะไรคะ เรื่องของ roadmap ในการศึกษาว่าอ๋อแล้วฉันทำธุรกิจก้าวที่หนึ่งต้องทำยังไงก้าวที่สองต้องทำยังไงมีระบบ support ในเรื่องของอะไรเธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องสต็อก มีคนทำงานหลังบ้านมี call center มีเว็บไซต์ซื้อขายสินค้านะคะมีระบบการทำงานบนโทรศัพท์มีมือถือเครื่องเดียวมีไหมมือถือเครื่องนึงกับ สี่จี ห้าจี เนี่ยมีไหมถ้ามีทำงานได้แล้วนะคะโอ้โหมีเครื่องมือรองรับบนมือถือน่าทำมากสุดท้ายเลยค่ะมีอะไรมารองรับเราคะซึ่งติ๊กบอกเลยนะว่าอันเนี้ยมันว้าวมากสำหรับติ๊กก็คืออะไร อย่างแรกเลยก็คือจริงอยู่ก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะอยากหารายได้เพิ่มนะคะจากการทำงานประจำที่มีอยู่แต่สิ่งที่มันว้าวอ่ะพอติ๊กถามเพื่อนว่าเออเออแล้วที่เธอไปเที่ยวอ่ะมันมันคือมันคือส่วนไหนหรอของแพลตฟอร์มนี้เพื่อนบอกเลยว่ามันคือ Life Max Reward เธอทำธุรกิจนี้ระหว่างทางเธอไม่ใช่แค่ได้รายได้แต่เธอจะได้ใช้ชีวิตและตอบโจทย์ความฝันน่ะที่เธอบอกว่าก็เธออยากเที่ยวอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือแบบโดนใจอย่างแรงไงมันแทบจะปิดประตูความฝันเราไปแล้วอะนึกออกไหมคะก็เลยลุยธุรกิจนี้ค่ะในปีแรกเนี่ยตอนปี สองพันหก นะคะนี่ก็ทำธุรกิจนี้ค่ะแล้วก็ชวนสามีมาบอกว่าเออเฮ้ยแบบ มาช่วยดูหน่อยสิว่าธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยมันมันดีไหมอะไรเงี้ยนะคะก็แฟนก็มาช่วยดูนะคะก็ศึกษาไปด้วยกันเริ่มต้นไปด้วยกันลุยบนแพลตฟอร์มนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วทำทำไปสักพักค่ะ ก็เริ่มมีรายได้นะคะ สี่พัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ไปเรื่อยๆนะคะปรากฏค่ะทุกท่านเชื่อไหมชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะดำเนินมาดีๆลุยๆลุยๆอยู่วันหนึ่งติ๊กเจอสิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์อะที่มันเข้ามาสะดุดความฝันเราอีกละมันก็เหมือนกับทุกท่านอะกำลังทำงานทำงาน enjoy อยู่นะคะอยู่ๆก็เจอวิกฤตโควิดใครจะคิดว่าวิกฤตการณ์ทั่วโลกมันทำให้เราต้องเที่ยวทิพย์ <laughs> ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยติ๊กก็เจอเหตุการณ์นี้นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะด้วยถ้าด้วยการที่เราเนี่ยต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยทั้งเรื่องสต็อกทั้งเรื่องสินค้าเรื่องอื่นไม่มีแพลตฟอร์มแบบนี้มารองรับอ่ะติ๊กบอกเลยว่าติ๊กสะดุดแน่ๆเพราะตัวเราอ่ะก็ต้องมาลุยทุกอย่างใช่ไหมคะไหนจะต้องเฝ้าสามีที่โรงพยาบาลดูแลลูกเล็กๆอีกนะคะกลายเป็นว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะมันมีแพลตฟอร์มนี่แหละนะคะมีคนทำงานหลังบ้านให้เรามีสินค้ามีการวิจัยมีการ run ของเรื่องการจ่ายรายได้ที่เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกเดือนนะคะเกิดอะไรขึ้นคะติ๊กทำธุรกิจนี้เพียงพาร์ทไทม์นะคะครบหนึ่งปีติ๊กมีรายได้เกือบ หนึ่งแสน บาทนะคะทำให้มั่นใจมากๆเลยตอนนั้นก็เลยตัดสินใจค่ะลาออกจากงานนะคะหลังจากทำธุรกิจนี้พาร์ทไทม์ได้แค่ปีเดียวนะคะก็มาเริ่มต้นนะคะลุยจริงจังค่ะสามีนะคะซึ่งพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งปีนะคะเขาก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ จริงอยู่ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุนะคะสามีติ๊กเนี่ยกลายเป็นคนที่นั่งวีลแชร์แต่เราเองค่ะทำธุรกิจนี้ด้วยกันบนแพลตฟอร์มนี้เนี่ยทำให้รายได้เราเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนมีรายได้เนี่ยเจ็ดหลักนะคะก็เกิดอะไรขึ้นนะคะสิ่งที่จะเล่าหลังจากนี้เนี่ยติ๊กบอกเลยว่าอันนี้คือตัวอย่างของรายได้ที่ได้แต่จุดประสงค์และความฝันนะคะที่มันกลับมาค่ะเรื่องรองอีกครั้งในชีวิตของติ๊กเนี่ยก็คือ reward ของชีวิตนะคะรางวัลของชีวิตที่เราเองก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะอย่างหนึ่งเลยค่ะคือเราอยากเที่ยวเราอยากได้ใช้ชีวิตนะคะ แล้วท่านเชื่อไหม เราก็ยังมีภาระอยู่เหมือนเดิมถูกไหมเรายังอยากหารายได้ดูแลครอบครัวอยู่เหมือนเดิมท่านเองเนี่ยท่านอยากเป็นแบบนี้ไหมคืออิ่มจังตังอยู่ครบอะคือได้เที่ยวแบบ Exclusive นะคะได้ไปในสถานที่ที่แบบเฮ้ยแค่นั่งเครื่องบินครั้งแรกก็แบบว้าวแล้วอะกับ Unilever นะคะมีแบบกัปตันนะคะกล่าวต้อนรับเราเนาะมีโลโก้ Unilever อยู่ที่อยู่ที่ศีรษะข้างหลังศีรษะเรานะคะอยู่บนเครื่องบินเนี่ยไม่ว่าจะกี่ flight เป็นอย่างนี้เลยก็เริ่มได้เที่ยวนะคะได้ท่องโลกกว้างนะคะประเทศแรกๆที่มีโอกาสได้ไปนะคะก็อย่างประเทศนี้นะคะคือใครจะคิดแต่ตอนนั้นเราอายุแบบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะได้ไปเที่ยวเยอรมนีนะคะสาธารณรัฐเช็กออสเตรียนะคะอย่างภาพเมื่อกี้ก็คือที่ลอนดอนนะคะที่อังกฤษนะคะก็ได้ไปเที่ยวหลายเมืองมากๆโหมันเป็นอะไรที่แบบโหความหนาวมันเป็นอย่างนี้หรอปราสาทมันเป็นอย่างนี้หรอบริษัทพาไปนอนปราสาทนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็พาสามีไปด้วยนะคะในทริปอื่นๆค่ะทุกๆปีเนี่ยบริษัทจะให้ reward เราก็คือพาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยปีละสองทริปนะคะแล้วก็เป็นยังไงคะตอนนั้นนะคะก็ได้ไปเที่ยวอิตาลีนะคะไปสวีทกันนะคะก็เป็นอะไรที่ happy มากๆนะคะจากที่เคยเปิดนิตยสารค่ะโอ้โหแบบทะเลสาบโคโมอยากไปมากที่อิตาลีเพื่อนเราคนหนึ่งนะคะมีบ้านอยู่ที่ทะเลสาบโคโมเฮ้ยทะเลสาบโคโมมันเป็นอย่างนี้พาค่ะบริษัทพาเราลงเรือค่ะไปล่องเรือค่ะที่อ่าวนะคะที่ริมทะเลสาบโคโมนะคะแล้วก็ไปนอนโรงแรมค่ะห้าดาวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียก Hotel de Palace นะคะไปนอนหรูหราแบบคือเขาเรียกหรูหราหมาเห่านะคะถ้าใครชอบเที่ยวหรูๆนะคะฝากกดหัวใจรัวๆๆๆๆมาเลยนะสายหรูหรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปารณีค่ะเป็นคนหนึ่งเลยที่ใครจะชวนไปกางเต็นท์นะคะไปนอนตามยอดดอยไม่ไปค่ะชีวิตลำบากมามากพอแล้วนะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยขอนอนหรูหราอย่างเดียวนะคะก็ไปไหนอีกนะคะ อันนี้คือยอดเขาจุงฟาวค่ะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะก็นั่งรถเข็นแบบนี้ค่ะบริษัทก็พาเราค่ะขึ้นไป enjoy นะคะไปเล่นหิมะนะคะขาดกันแต่ยังไม่ได้ไปเล่นสกีนะคะคือเล่นไม่เป็นนะคะเขาก็อยากให้เล่นอยู่นะคะหรือหรืออีกอย่างนะคะเด็กเองนี่ก็ ไปเที่ยวนะคะในประเทศในโซนที่อยู่อีกทวีปนึงอย่างเงี้ยอย่างออสเตรเลียนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่เฮ้ยตื่นเต้นอะเนาะเราเนาะได้ไปดูไปอุ้มเนาะหมีโคล่านะหรือไปวิ่งค่ะที่อ่าวซิดนีย์อย่างเงี้ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เฮ้ยตอนวิ่งอยู่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะแบบเกิดกี่ชาติวะเราจะได้มาอยู่จุดนี้เนาะมาวิ่งยามเช้ากับเพื่อนๆนะคะนี่ก็เป็นประเทศเกาหลีนะคะเกาหลีเนี่ยก็ไปมาหลายที่มากนะคะดิฉันก็เป็นสาวกถนนเมียงดงนะคะคือช้อปปิ้งแล้วช้อปปิ้งอีกนะคะก็ความประทับใจค่ะก็คือได้พาคุณแม่ไปด้วยตอนที่ไปเกาหลีครั้งแรกนะคะคุณแม่เนี่ยในทริปนี้เนี่ยตลกมากคือพาคุณแม่เล่นรถไฟเหาะตีลังกาเป็นครั้งแรกนะคะเล่นด้วยกันสองคนนะคะกรี๊ดแต๋วแตกกันสองคนนะคะแม่ก็แบบบอกว่าเออเนี่ยมาม่านะเคยไปที่สนามหลวงแล้วก็หมอดูอ่ะเขาดูลายมือเขาบอกบอกว่ามาม่าจะได้เที่ยวทั่วโลกเฮ้ยไม่คิดเลยอ่ะจะได้เที่ยวทั่วโลกกับติ๊กท่านคิดดูสิคะทำธุรกิจ UnileverLife มันว้าวไหมอ่ะมันไม่ได้ที่เที่ยวแค่เราคนเดียวพาแม่เราเที่ยวด้วยพาลูกเราเที่ยวด้วยนะคะลูกติ๊กก็เที่ยวกับธุรกิจนี้เนี่ยตั้งแต่อายุสามขวบนะคะก็ไปนะคะในทริปแบบเด็กน้อยค่ะบริษัทดูแลลูกเราอย่างดีนะคะอันนี้ก็เป็นทริปเซี่ยงไฮ้อย่างเงี้ยนะคะ ที่ไหนอย่างมาเก๊าจูไห่อย่างเงี้ยเมืองจีนเราก็มีโอกาสได้ไปเนี่ย คือแทบจะทั่วทุกที่ของเมืองจีนเลยนะคะ Unilever พาเรากินหรูอยู่ดีนะคะอย่างอันนี้ก็ที่จางเจเจียนะคะไปเมืองโบราณนะคะไปดูนะคะเคยดูหนังเรื่องอวตารไหมคะ พาไปดูเลยค่ะหุบเหวที่เป็นฉากของหนังอวตารอย่างเงี้ยโอ้โหแม่เจ้าไปดูของจริงน้ำตาไหลพรากแบบมหัศจรรย์อย่างเงี้ยนะคะ Unilever เขาก็พาเราไปนะคะลูกนะคะทริปนี้เหมือนพาลูกได้ไปทัศนศึกษาเคยดูหนังย้อนเวลาหาจินซีใช่ไหมคะมี หุ่นของนักรบโบราณเยอะแยะแกะสลักมากมายอลังการไปดูของจริงพาลูกไปดูของจริงเห็นกับตาด้วยจริงๆโอ้โหความมหัศจรรย์นะคะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ได้จากอะไรคะ UnileverLife นะคะแล้วอันนี้ก็เป็นทริปญี่ปุ่นนะคะจริงๆว่าไปเนี่ย UnileverLife พาเราไปญี่ปุ่นเนี่ยคือเรียกได้ว่าทุกหัวระแหงของญี่ปุ่นไปกันมาประมาณ ห้าหก รอบนะคะไปโอซาก้าเกียวโตเกียวโตนารานาราโตเกียวนั้นนี้โน้นคือไปมาหมดแล้วนะคะก็พาลูกไปหลายๆทริป Universal Studio นะคะก็ไปเล่นกิจกรรมในเรื่องของ Harry Potter อย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็นะบริษัทดูแล prop ถ่ายรูปซื้อนั่นนี่โน่นให้เราเสร็จสรรพคือแบบ น่ารักอะนะคะสนุกสนานไม่ใช่พาไปแบบชะโงกทัวร์ท่านเห็นไหมคะพาไปเที่ยวนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะอันนี้นี่เมืองไหนจำไม่ได้นะ หนาวมาก แล้วไม่ได้พาเราไปชะโงกค่ะ พาเราไปขี่ snowmobile จริงๆนะคะ ก็พากันไปนะคะ มีความสุขมากๆ enjoy มากๆ ได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะ แล้วอย่างทริปนี้ก็ประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าไปเที่ยวเมืองดูไบนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ถ้าไปเองเนี่ยก็จะยังงงๆว่าเออแล้วจะให้ไปยังไงนะคะ ก็แต่ลูกเนี่ยนะคะ เขาได้มีโอกาสไปเห็นเนาะทรายในทะเลทรายไปเห็นอูฐตัวจริงๆ ไปเห็นทรายในทะเลทรายไปนอนกลิ้งไปกลิ้งมาว่าเฮ้ยทรายที่ทะเลทรายเนี่ยมันไม่เหมือนนะคะ กับทรายที่ริมหาดยังไงเนาะไปเล่น sand dune กันทั้งบ้านนะคะ ก็สนุกสนานนะฝาก ดี เอ็น เอ กันไว้ที่ทะเลทรายกันนะคะอกแตกอกแตนนะคะ สนุกมากเป็นทริปที่ประทับใจและที่สำคัญค่ะ เราได้ไปทั้งครอบครัวนะคะ คุณแม่เนี่ยกอดติ๊กอยู่ที่งานปาร์ตี้กลางทะเลทรายนะคะ คุณแม่บอกว่าขอบคุณนะ แม่โชคดีมากที่มีติ๊กเป็นลูกนะคะ แม่ได้เที่ยวทั่วโลกเนี่ยไปกับเราอ่ะท่านคิดดูสิว่ามัน fulfill ขนาดไหนนะคะ ก็ต้องขอบคุณ UnileverLife นะคะ อันนี้ก็เป็นทริปที่เป็นในเชิงวัฒนธรรมเนาะเราไปเที่ยวบาหลีกันนะคะ ก็สนุกสนานนะ คุณแม่ก็ถ่ายรูปประมาณล้านใบนะคะ แล้วนี้ก็เป็นคุณย่าของติ๊กนะคะ ทริปนี้ก็ประทับใจตรงไหนนะคะ เราไปปักกิ่งกัน แล้วคุณย่าติ๊กเนี่ยเป็นคนจีนแท้ๆเลยที่นั่งเรือสำเภามาจากเมืองจีนนะคะ แล้วปรากฏว่าเป็นคนจีนที่ไม่เคยเหยียบกำแพงเมืองจีน ท่านคิดดูเนาะแต่ต้องขอบคุณ UnileverLife อะนะคะ ที่อนุญาตให้พาคนแก่พาคนในครอบครัวไปค่ะ ติ๊กไปมี memory ที่ดีกับอาม่าติ๊กเนี่ยที่นี่อีกครั้งเนาะซึ่งซึ่งตอนนี้อาม่าติ๊กนะคะอายุจะ เก้าสิบ แล้ว แล้วก็ไม่เดินทางไปไหนอีกแล้วนะคะ คือท่านแก่มากแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสพาเขาไปเที่ยวไปเดินกำแพงเมืองจีนไป fulfill ในทริปนี้นะคะ นี่ก็เป็นคุณแม่ของสามีนะคะ ก็เที่ยวด้วยกันแบบทุกทริปค่ะ แม่ๆก็ไปกันนะคะ จนจะเล่าให้ท่านฟังว่าติ๊กเที่ยวกับ Unilever มาเนี่ยกว่า สามสิบ destination ทั่วโลกนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนมากว่า โอ้โห ถ้าลำพังตัวเราคนเดียวไม่มี UnileverLife เนี่ย เราจะเที่ยวยังไง จนสุดท้ายเลยค่ะ ไฮไลท์ของชีวิตติ๊กนะคะ การอยากเที่ยวการอยากท่องโลกมันพามาถึงระดับหนึ่งนะคะ ในวันที่มีรายได้เป็นหลักหลายแสนเป็นหลักล้านแล้วเนี่ยติ๊กมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะแบบไปเที่ยวเองด้วยอะไปเที่ยวกับเพื่อนสาวนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เริ่มต้นเลยค่ะ นัดทริปเพื่อนสาวค่ะ อันนี้เป็นทริปเวียดนามค่ะ เราจะเป็นทริปที่เริ่มซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันแล้วนะคะ เตรียมชุดเตรียม costume เที่ยวกันเองนั้นนี้โน้นสนุกสนานละนะคะ ก็เป็นอิสระของชีวิตที่เราได้ใช้อะจากรายได้ของ Unilever นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะที่เองก็ได้รายได้จาก Unilever เนี่ยแหละค่ะ ในการส่งลูกนะคะไปเรียนต่างประเทศนะคะ ลูกติ๊กเนี่ยเรียนอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีแล้วปัจจุบันนี้ลูกอายุ สิบห้า นะคะ ก็ เราเองค่ะก็จะต้องไปเยี่ยมลูกนะคะ แล้วด้วยความเป็นอิสระนะคะ แพลตฟอร์มที่รองรับค่ะทำให้เราสามารถไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ยปีละสองครั้ง ครั้งละหนึ่งเดือน ท่านคิดดูสิว่ามันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวละ แต่มันคือการได้ไปใช้ชีวิตจริงๆที่นั่นนะคะ ท่านเชื่อไหมว่าเราเองค่ะ เช่ารถ ขับรถตะลุยเกาะเหนือเกาะใต้ทั้งเดือนค่ะ ทั้งเดือนท่านคิดดูทำงานผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ แต่อย่าเรียกว่าทำงานเลยก็คือดูค่ะ ว่าทำงานการทำงานอัปเดตเป็นยังไงนะคะ แล้วไปใช้ชีวิตค่ะ มีคาเฟ่ดีๆที่ไหนค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ไปนั่งนะ ซื้อกาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่งนั่งริมทะเลสาบ ซื้อขนมซื้ออาหารมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านอยู่แถวนั้นนะคะ นั่งหายใจค่ะ สูดโอโซนดีๆ ทั้งวันอยู่ที่นั่น ท่านคิดดูสุดยอดไหมคะ คืออยู่ในที่ดีๆเนี่ย แค่มีแมคโดนัลล์มีพิซซ่ามาตั้งสักอันหนึ่งนั่งได้ทั้งวัน นี่คือการได้ใช้ชีวิตได้มีความสุขนะคะ เราก็ตะลุยนะคะ search ข้อมูลค่ะ ที่ไหนหอยอร่อยนะคะ ขับ แปดร้อย กิโลเพื่อไปกินหอย ไปกิน oyster ไปกินหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ท่านคิดดูกินคำแรกในชีวิต สัมผัสได้เลยว่า เฮ้ย ตกลงหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ที่เราเคยกินมาทั้งชีวิตเนี่ย มันคือศพหอยนะคะ อันนี้เนี่ยมันคือหอยจริงๆ เนี่ยมันเป็นความประทับใจที่แบบโอ้อย่างนี้นี่เอง คือการใช้ชีวิต มันคือ reward จากธุรกิจที่เราทำนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ล่องทั้งเรือยอชต์เลยค่ะ ทีนี้เป็นโปรแล้วนะคะ ขับรถนะคะ สามพัน กิโลรอบเกาะเหนือรอบเกาะใต้นะคะ ไม่ต้องใช้แผนที่นะคะ ลุยอย่างเดียวนะคะ พอไปเจอริมถนนค่ะ มีต้นลูปินนะคะ สวยๆ เฮ้ย จอดจอดจอดลงไปถ่ายรูปนะคะ ไปเห็นภูเขาไฟค่ะ เฮ้ย ไปไปไป เราไปเที่ยว National Park ของเขานะคะ ไปลุยนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญคือมาค้นพบไลฟ์สไตล์ใหม่ของชีวิตคืออะไรรู้ไหมคะ ชอบ trekking นี่นะ เราชอบเดิน เราชอบเดินกับธรรมชาติ ก็เลยตัดสินใจออกแบบทริป เพราะทริปเราไม่ต้องเร่งรีบ เราไม่ต้องกลับไปทำงาน ไม่ต้องไปลุยนะคะ เราลุยเดินทางค่ะ เราท่องเที่ยว ขับรถนะคะ ขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่บนเมืองค่ะ ที่เป็นเส้นทาง trekking ที่สวยที่สุดของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ไปใช้ชีวิตอยู่บนเทือกเขาตรงนั้น แล้วทำไงรู้ไหมคะ เดินค่ะแม่ลูก เราก็จัด track เลยเดินทุกวันนะคะ มีความสุขมาก ได้ใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่ใช่ ในชีวิตที่เราชอบ ได้สานฝันของเราจากแพลตฟอร์มดีๆของ UnileverLife นะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยที่บอกเลยว่าสิ่งเดียวเลยค่ะ ที่ขอบคุณตัวเองคือขอบคุณที่ตัวเองเลือก UnileverLife มาเป็นตัวช่วยในชีวิตให้ความฝันของตัวเองเนี่ยเป็นจริง วันนี้ติ๊กเชื่อเลยว่าทุกท่านมีโอกาสฟังติ๊กมาจนถึงตอนนี้นะคะ น่าจะเห็นตัวเองเนี่ยในอนาคตไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จบโควิดเมื่อไหร่นะคะ เราได้ไปเที่ยวกันจริงๆแน่ๆแต่วันนี้ค่ะหลังจากฟังจบรีบติดต่อค่ะ คนที่แชร์ลิงก์นี้ให้กับท่าน รีบติดต่อคนที่แนะนำท่านค่ะ ว่าก้าวต่อไปท่านต้องทำยังไง เพื่อจะประสบความสำเร็จกับ UnileverLife วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ